ดูครับยกนี้ครับ ต้นยก แลกแข่งกันครับซ้ายกับซ้ายฟันศอก ไล่แขนมา แต่งตัวนานครับกรรมการแยก เกาะแล้วต้องตีครับ ตีให้เร็วครับทำให้เร็วแข้งขวามาเสียงเพี้ยเต้นขาลงมาหมัด ไต่แขน ดาวนภาโอ้ยลูกนี้ตีต้นขาครับ ตีซ้ายคืน โอ้ยลูกนี้มีขยี้ครับแม่ลูกนี้ นักมวยต้องระวังนะครับ อาวุธอย่างอื่นครับแม่คางนี่ไม่ใช่อาวุธนะครับ
แต่แต่ก็ใช้กันบ่อยครับเอาแข้งขวามาเกี่ยวเอาแล้วครับ
เอา ทำดีครับลูกนี้ เห็นหนึ่งกระบวนล้มลงไป ศอก ไล่แขนขึ้นมาครับซ้ายคล้องยัดขวา แทงซ้ายคืนลึกหน่อยครับลูกนี้แทงลึก ดาวนภา ต้องเร่งครับทำให้เห็นทำให้ชัดนะครับ ซ้ายผิดหุยแข้งขวาครับ แม่ลูกนี้สวยครับ อ่ะใครจะได้ ฟันศอกขวา ตึกบนตีด้วยซ้ายครับตีแบบตบครับสีข้าง ลุกไล่ต่อดาวนภา ฟันศอกซ้าย วงใน พยายามจะชิงศอกในชิงความได้เปรียบแทงขวาฟันศอกขวาอีกทีหนึ่งแม่แทงซ้ายคืน
ตีซ้ายครับหมัดขวาของดาวนภาครับขวางแล้วแม่จะสับศอกขวาครับ นี่ครับ พยายามจะสะบัดศอกบ่อยครั้งเลยนะครับดาวนภาแล้วครับแล้วก็เริ่มถึงตัวแล้วครับเอาตีเข่าขวาครับงัดศอกขวาเจอแข้งขวาของหนึ่งอุบลเกี่ยวเตะหน้าหน้าขาครับสามครั้งแล้วครับคนหนึ่งต่อยคนหนึ่งเตะ ควบตีซ้ายหมัดขวาของดาวนภาเจอศอกขวาศอกขวาขึ้นมาเสียบเข่าซ้ายไปขวางอนวมปิดจมูกครับแล้วแทงขวายัดราคาครับเจอแข้งขวาของหนึ่งอุบล
โอ้ดูครับโต้ต่อทีต่อที เอาละครับ ดูที่แทงนะโอ้ยลูกนี้แทงแรงครับแทงลึกด้วยครับแทงขวาโอ้ยดาวนภามีอาการสะดุ้งครับอ่าซ้ายคล้องไว้เอาคืนแทงของขาขึ้นมา แม่ จังหวะเด้งซ้าย
ตีเขา โอ้ยล็อกได้แล้วนะครับล็อกได้แล้วแม่เข่านี้ครับเต็มกลางหลังกรรมการเกรียงไกรฮะ ถือว่าห้ามขาดเลยนะครับแบบนี้ครับเอาศอกศอกขวาครับแลกศอกกันมาสิมาสิมาสิ จับเข้าข้อครับล็อกเข้าข้อตีเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายครับแม่ชักจะมีโอนเอ็นไปมาศอกขวาของหนึ่งอุบลเสียบซ้ายอีกทีหนึ่งเจอขวาโต้
โอ้ในช่วงปลายยก ดาวนภาโดนเข้าไปเยอะครับพยายามจะงัดสู้ศอกสู้ครับอ่าดูครับต้องใจสู้แล้วครับ ดูภาพช้านะครับมีจังหวะจับขาได้ครับแต่ว่าคืนไม่ได้ครับ คืนไม่ชัด แต่ว่าจังหวะออกของหนึ่งอุบลนั้นจะแทงลึกกว่านะครับนี่ครับจังหวะแทงยัดไส้ ยกที่สี่ครับ คู่สองหนึ่งอุบลกับดาวนภาครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ โจทย์ยากพอสมควรครับดาวนภา ปลายยกที่สามนั้นรับไปเยอะ ยกนี้แหมดูครับ ต้องฮึดสู้ จะ
ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะแหละครับ ต้องสู้แหละครับ ต้องเสี่ยงศอกเสี่ยงหมัดแล้วนะครับ เดินต่อครับดาวนภาครับแต่ว่าใจสู้อยู่แล้วครับเด็กคนนี้โอ้ยเจอศอกกระแทกเข้าไปครับแข้งหมัด ดาวนภาแม่แม่จับดีครับจับดีแล้วตีเข่าซ้ายครับเนี่ยครับโอ้ยเสียบซ้ายไปอีกแล้ว
แหมลูก
ขวา
เรียกว่าจังหวะแทงของหนึ่งอุบลนั้นแบบมีลูกสกรูถอยหลังด้วยนะครับ สกรูถอยหลังแล้วแทงด้วยซ้ายครับแทงแม่นแทงแรงครับเอ้าดาวนภา ฮึดไม่ฮึดครับ เดินชน ตายแหม ตายเป็นตายทีครับดูครับ ขวางหน้าฟันศอก อ่าฮึดสู้หน่อยครับดาวนภาฟันศอกซ้ายทีหนึ่ง โดนแทงซ้ายฟันศอกซ้ายทีหนึ่งตี
กรรมการแยกครับ เดินต่อครับดาวนภาครับแม่ขยับเข้าไปขยับเข้าไปครับงัดศอก ศอกไม่โดนครับไปคล้องเอาไว้แต่ว่าไม่มีจังหวะตีครับ รวบเลยครับ รวบนี่คือเผาเวลาแล้วครับหนึ่งอุบลครับมั่นใจครับ มั่นใจว่าตัวเองทำได้ดีครับที่ผ่านมาครับแต่ว่าดาวนภาครับ ไม่ท้อครับท้อเอาไว้ให้ลิงถือเอาหมัดขวาเตะซ้ายคืนครับหนึ่งอุบลถีบหลุดครับ ดูในครับดูในครับไม่มีจังหวะตีครับหนึ่งอุบลครับแต่ว่าล็อกมาแล้วครับกระชากมาแล้วกระชากมาแล้วตีเข่าขวาดาวนภายัดขวาคืน
ดาวนภาครับ จะมีอะไรเป็นทีเด็ดให้เห็นหรือเปล่า แทงซ้ายครับ พยายามจะผลักออก แต่ว่าลูกนี้ครับ ผลักไม่ออกครับโดนเข่าเข้าไปเยอะครับดาวนภา อ่ะข้างล่างบอกเร็ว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  ซ้ายมีหมัดไหมศอก
ท้อไหมไม่ท้อนะครับแม่ศิษย์ปากพนังบอกว่าชูกำปั้นแล้วครับศิษย์ปากพนัง เอาแต่ว่าแหมยังไม่ได้ต่อยเขาโดนรับเข่าไปก่อนครับสองเข่าไปแล้วครับพยายามยกบังสามเข่าครับหมัดก็ไม่ได้ต่อยเจอสี่เข่าแล้วครับยัดซ้ายคืนสับศอกขวาไม่โดนครับหนึ่งอุบล ตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายโอ้โหนี่ช่วงกระหน่ำ summer sale ครับ หมัดขวาครับจะเก็บเลยไหมครับหนึ่งอุบลครับจะเก็บเอาโดนหมัดฮะ
อ้าวอ้าว ไม่แน่ครับดูครับ อยู่ที่ลูกฮึดของดาวนภาด้วยครับ
แยกมาแหมหมดยกครับ โดนไปเยอะเหมือนกันครับดาวนภาครับแต่ว่าใจยังสู้ครับในช่วงท้ายๆปลายยกสี่ก็มารวมหมัดเป็นชุดได้เหมือนกันครับ
ดูภาพช้านะครับ จังหวะแทงด้วยซ้ายครับ ลูกแทงซ้ายนี่ แทงลึกแทงเจ็บครับ ดาวนภาพยายามจะฮึดในช่วงปลายยกครับศิษย์เชฟบุญธรรมกับดาวนภาประเสริฐรัชพันธ์ครับ อ่ะ อีกสามนาทีครับโอกาสของดาวนภา ลูกไล่ พยายามจะงัดศอก อ่าลูกนี้ คุณสิทธิ์นี่ชูกำปั้นเลยบอกให้ต่อยอย่างเดียวครับดาวนภา อาวุธอย่างอื่นนี่เก็บไว้ที่บ้านก่อนที่ค่ายก่อนครับ ผลักออกไป
ยังไม่ถนัดนักนะครับ คือเวลามันก็บีบไปเรื่อยแหละครับยกสุดท้ายแล้วนะครับ จะเสี่ยงอะไรดีครับ จะเป็นพ่อพวงมาลัยเสี่ยงอะไรดีครับต้องเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกแล้วครับ ถ้าเกิดจะไปตีเข่านี่ก็คงหลังออกพรรษาละครับเอาเตะขวามาครับหนึ่งอุบลครับ เตะหลุดอีกหลุดเหมือนกันครับหนึ่งอุบลครับหมัดขวาของดาวนภา ตีเข่าซ้ายครับหนึ่งอุบลครับ หันมามองทีมงานแล้วนะครับ <laughs> ทีมงานก็ไม่รู้จะชูอะไรนะครับก็ชูกำปั้นนี่แหละครับ ทางเลือกเหลือน้อยครับดาวนภาตอนนี้ หนึ่งอุบลจับครับจับ
โอ้โหนี่ครับ นอกจากเข่าดีแล้วยังคางแหลมด้วยครับ ทางด้านของหนึ่งอุบล
<laughs>
ไม่ต้องคางแล้วครับน้องแม่อาวุธอย่างอื่นเยอะแยะครับ ตีเข้าไปครับ
แยกมาครับแยกมาครับ จะใจสู้ดีเหลือเกินครับดาวนภาก็อย่างว่าแหละครับดาวนภานี่หายไปนานเลยนะ นี่เป็นการกลับมาครั้งแรกนะครับหลังจากที่โควิดซาครับดาวนภานี่ชกไว้ครั้งล่าสุดสามมีนาคมเลยครับวันนั้นเอาชนะนาคีศิริลักษณ์มวยไทยมา ระบบหายใจร่างกายอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ แต่ว่าหัวใจนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับ
ตอนนี้ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วนะครับ นักมวยในบางทีดี ชกกันก็รู้แพ้รู้ชนะแหละครับ
ครับ
บางทีต่อยไปก็อาจจะเจ็บจะช้ำนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากจะสู้นะครับ
อืม
แต่ว่าสู้ไม่ได้นะครับ
ครับวันนี้ไม่ใช่วันของเขาแหละครับแบบนี้ อ่าสะบัดซ้ายเตะป๊าบคืนครับ อ่า ขยับเข้าไปทีบแล้วหมัด ล็อกลัดมาแหม่หนึ่งอุบลก็ชักจะมันเขี้ยวครับเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย <laughs> อ่า คือดาวนภาเองก็ถ้าเกิดจะหยุดก็แหมเป็นมวยที่เราเขามีใจสู้อยู่แล้วครับ จะหยุดก็ไม่ใช่สไตล์ครับอ่าละครับหมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ นักมวยด้วยกันนี่เข้าใจหัวอกซึ่งกันและกันนะครับ ไม่มีใครจะรู้ใจนักมวยเท่านักมวยด้วยกันเองอีกแล้วล่ะครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
อยู่ในช่วงของการรวมคะแนนนะครับกรรมการเกรียงไกร น้อยเกิดครับรับใบคะแนนจากกรรมการด้านล่างทั้งสามท่านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการประกาศคะแนนนะครับแล้วก็ชูมือครับนักมวยนั้นอยู่บนเวทีก่อนนะครับ ชกกันไปครบห้ายกนะครับขอโทษขอโพยกันมีน้ำใจนักกีฬานะครับ หนึ่งอุบลกับดาวนภานะครับตอนนี้ เรียกนักมวยมากลางเวทีนะครับคะแนนก็เรียบร้อยแล้วนะครับเชิญครับคุณป๋องครับ
แล้วก็กรรมการทั้งสามท่านมองไปในทิศทางเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอรุชารามันทองอยู่ไพฑูรย์กบกลางและจิรศิลป์ศิลลัสกุลครับให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ดคะแนนครับหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนดาวนภาประเสริฐรัชพันธ์หรือว่าสิงห์ป้อมปราบไป ขาดลอยในช่วงท้ายๆนะครับเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้ากลับมากันต่อครับกับศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์